ดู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 ไอสัตว์กูมีทุกอย่าง นี่ bunny hop bunny hop
มีไอ้ท่านั้นมาถ้านั่งเล่นเกมอ่ะ
อะไร มีดิหรือเฮียอะไรอ่ะเอ้า
ที่แม่งราคา 1,000
น้องๆ น้องๆอ่ะครับ
แล้วคือกูแพงวะถ้าเหี้ยไม่ต้อง1,000
ดูดูดูมีนี่ด้วย นี่คำนับ เดี๋ยวมีอีกอันนึง เต้นไอสัตว์
นี่เดี๋ยวกูส่งหัวใจไปให้
Victory Pose กับ
เอามาที่หัวใจนี่หว่าไอ้เหี้ย
highlight intro กูมีทุกอันอ่ะไอสัตว์ เดี๋ยวรอกูวันกู
เก็บส่งเหี้ยมา
MVP เลย ไหนน้ำว่าว
เอวขาวเลยไอ้เหี้ย
อันนี้พายหรือเค้กคะไอสัตว์ เติม R กำลังสองไป ไอเหี้ยจะได้หายสงสัยไอสัตว์ กูตาย
ถ้าเติมไพฮามาลังสองมันก็เป็นวงกลมดิ
อยู่พี่ทีน้อง สวยน้อง โอ้ยเหี้ยเลือดเหลือ200
ระวังมันดึงนะรถฮอกอะเอ้ยเอ้ยอะไรฮะพี่อะไรอะ
ใครลงไปข้างล่างวะ อุ้ยกูแตก
เฮียเจอเฮลิคอปเตอร์
เหี้ยอะไรฮะเอาอีกเปรมนี่หว่าไอ้เหี้ย หมุนตัวได้เฉยเลยแต่
เหรอเบี้ยของเราไม่ได้ดู
เขาเรียกว่ากันเว้ยกันไว้เปิด
โอ้กูตายแน่โอ้ยยังมีฮิวอยู่
กูหลับ
โอ้ my god หนทางการที่จะ MVP แล้วโชว์ highlight intro แม่งไม่ได้ว่ะ ถ้ากูยังเล่นโง่เนี่ย
อุ้ย
พร้อมยังเดียว
โก
แป๊บนะครับ รอก่อนทุกคน
มันไม่ตาย
ตั้งใจเล่น
ตาย
ตั้งใจเล่นก่อนแป๊บนึง ไอการเล่นอ่ะ10แต่เสียงอ่ะเกิน100
เปรมไอ้เหี้ยกลับมาก่อน
เร็วเร็วผมมาช่วยแล้ว
เหี้ยเปรมเล่นมั่วตอนนี้
อุ้ยเฮียโอ้ยกูติดกระเด็น อุ้ยเฮียเกือบตกไอ้สัตว์อ้อมหนังไปดิ
ไม่นะเดียว
เฮีย อีกตัวมันไม่ฮิวเลยสัตว์
เออเฮียแม่ง
เฮ้ยสับกูมีทีมเดียวโอ้ my god กูตาย
เล่นดีๆดิวะไอ้เฮีย
โอ้
พวกมึงแม่งเล่นอะไรกันเดี๋ยวลองเดี๋ยวกู
ฮิวฮิวเฮลโลฮิว
มึงกดคุยในทีมแล้วไอ้เฮียไปเปลี่ยนแชทก่อน
ลืมกดเข้า กูลืม
ไม่อยู่อ่ะมันไม่มีใครอยู่เลย ยังรักเธอ
เปิดตีพันธุ์อีกแล้วไอ้เหี้ย กู
ไม่ใช่แล้วเรากลายเป็นแกงพะแนงหมูไม่ได้ละ
เปิดตีปุ๊บ
แม่งมองหน้ากู
สับแม่งตายห่าหมดไอ้เหี้ย
เราเป็นพะแนงหมูอย่างเดียวไม่ได้เว้ยเราต้องเป็นแกงไตปลาด้วยไม่งั้นเราแพ้
เป็นทำเฮีย
แล้วมันเกี่ยวกับเหี้ยอะไรกัน
เฮ้ยเอาว่ะเซนไทย
มันดีสัตว์เจอกูเล็งแบบ aim assist เว้ย เจอกูเล็งแบบ aim assist ดิมึงอ่ะ กูใช้ aim assist ไอ้โง่ กูใช้ aim assist ไอ้โง่ ถึงจะเป็นมือกูเองแต่นั่นคือ aim assist
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนาโนกูทำเฮียอะไร
เข้าไปตีเข้าไปตีหมดแล้วหมดแล้วดิว
มาดิสัตว์
ดิวใบหมดแล้ว
อ้า
เหี้ยก้านแดงไว้ที่เรื่องนี้
เห็นแม่
อุ้ยหวยกูทับแม่งไม่ได้กูโดนแม่งโบะหน้าพอดี หวยเอ้ยจะทับมาแล้ว ไม่เง็ด
โอ้ยมันตีกูไอ้เหี้ย
แม่งเย็ด คันหลังเชี่ยคันมากเลยกูไม่มีมาเกาหลังด้วย เฮ้ยเราโดนคอนเกตแพ้แน่
ไอ้ล่วงวะ เอาไม่ใช่
ไ
ดู
กูตาย
ป
มันไปดูมันไปพี่เปล่าพี่เปล่า
no no oh no no
เอ้าเหี้ยไอ้กูกดปัดแล้วระเบิดมันยังโดนอยู่
กูอยู่ข้างหลังพวกมึงไอ้สัตว์เห็นกูไหม
เฮ้ย
แล้วคือพี่ดิวเอาโล่ไม่กันอันติแล้วท็อกมันจะอยู่ไหมเนี่ย
แม่ เหี้ย
โอ้ยกูมีอติจะทับแม่งอยู่แล้วไอ้สัตว์
โอ้โหสองตัวลุมกูไอ้สัตว์
เอ้าเปรมทำอะไรอ่ะ
ตีกูปลุกด้วยไอ้สัส
เปรมทำเหี้ยอะไรอ่ะ รอดได้ไงวะ
ยืนคุยกับมันอยู่
อะไรอ่ะ เอามึงทำอะไรกับมันอ่ะ นั่งเล่นกับมันอยู่อ่ะ
เออนั่นเล่นอยู่นั่นเล่นอยู่
กูเข้าไปนอนเล่นบ้าง
ใครกินจีมาทำไมมันยิงโดนกูหมดเลย
no
เล่นอะไรเนี่ย
คือตอนนี้ ทั้งเกมกูไป เดินเล่นกับไอ้ซิกมาอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย แล้วมันก็ไม่ตีกูด้วยไอ้สัส
เมื่อกี้กูเล่นกับแท้งฝั่งนู้นมันก็ไม่ตีกู
โอ้ยมันไม่ให้กูเล่นอีโมดไอ้สัตว์
ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไป
มันไม่ให้กูเล่นบ้างอะเปมกูไปกดนั่งงงๆมันก็ดึงกูสัตว์ดึงสองรอบด้วยนะ
อ่ะทักทายกันแล้วไอ้เหี้ย ดีครับดีครับแม่มึงเหรอ
ไปต้องไปฟองห้องก่อน
ก็ดีขอบ เข้าแคททีมก่อน เข้ายังวะ ก็ดีขอบ
ใครวะ
เข้ายังเนี่ย
เยสลูกผมคมเยสกูยิงอย่างแม่นอ่ะไม่มับมับอ้าวลุกเฉย
Five, 3, 2, 1. Round two. Capture.
ขนาดเราไปยังแพ้เลยสัตว์
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเปิดตีดังแพ้เลยไอ้เหี้ย
แล้วกูยังไม่ดังมึงกวยแม่งเอากูตายไอ้สัตว์แล้ว
<laughs> โดนมง
นี่เปรมกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยเปรมกูหมุนโลเล่นแล้วไอ้เหี้ย
นั่งเล่นละกู นั่งเล่นเกมออนแล้วกูไม่เล่นแล้วเปม
ฟักอ่า
นั่งด้วยกัน
ไอ้แม่แล้วใครจะได้ไซส์เนี่ย
หัวคมคม ลูกหัวคมคม
ไอ้เหี้ยมันทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย ระวังจังแรนนะไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งชอบตีชาวบ้านไอ้เหี้ยเอ้า ก็มาดีว่ะ
เมื่อกี้50 นาที
มีปัญหาเปล่า
กูมีทุกท่าไอสัตว์ถ้าแม่งใส่ได้8ท่ากูก็ใส่มาแล้ว
แบนไอ้เหี้ย เกมบอกกูให้สู้กันมึงแม่งมาเล่นเหี้ยกันอยู่
ถอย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 ให้มันดีกว่าถอยให้มันดีกว่าพี่บ้างว่าเราถอยให้เขาดีกว่า เฮ้ยเขาถอยให้เราอ่ะ เนี่ย อ้าวไม่ดีแล้ว
อะไรคือการที่เราเหมือนเราพักรบสักแป๊บนึงเหมือนในสงครามโซเวียตวะเฮียเหรอ กูหลับ
เออ
หิวกูที
กูพนมตอนนี้
ไอ้เหี้ย
เปิดติด เปิดติด
แป๊บติดไม่ฮิวเลย
นั่งพิมพ์อยู่ <laughs> ตอนนี้กูไม่อยากสู้แล้วอะตอน เราเป็นเพื่อนกัน
เปิดติดหิวกู หิวกู
<laughs>
เฮ้ยหมูเขามาหาเราอ่ะ ด้วย เฮ้ย สนุกสนุก
เฮ้ย มันทรยศ
แหมเกมได้สบายเหมือนกันแล้ว
เหี้ยกูโดนตบ
เออแตกละ เอ้ยมันได้แค่เป็นตัวเล็กๆโง่ๆแล้วมันอีโมดแบบเหมือนเดิมเลยว่ะ คุณต้องเปลี่ยนไอ้เหี้ย
มีนาโนมีนาโน มาแล้วมาแล้ว
ฉีดน้ำเราใส่กูด้วย เดี๋ยวกูโชว์พลังให้ดู
<laughs>
ทำมัน
หนึ่งสองสาม
เล่นมาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยเย็ดแม่ ท้ามันดิว่าต่อยกันไหมไอ้เหี้ย
กูหิวให้เพื่อนกูอยู่ เฮ้ยพันแมทอย่างนี้เปงไม่ชนะดิเฮีย ทีละ80
<laughs>
เฮ้ยพันเหรอได้กูพันได้
เอาเย็ดแม่พันพ่อมึงอะรถ
ฮอนแมท ไอ้เหี้ยแม่งยิงกูตายเลยสัตว์ก็เดี๋ยวเคยอะไรเหี้ย
ล่วงอ่ะ
เอาเขาไม่ทันไอ้เหี้ย
ใดๆคือการสู้ไม่ได้แล้วยอมแพ้วะ
ตลอด
ไม่เปิดมากูเห็นไอ้เปรมหมุนโล่แล้วไอ้เหี้ย
เปิดมา เปิดมา
หมุนติ้ว
กูรู้อนาคตแล้วไอ้เหี้ย